สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ก็จะมีเรื่องราวความเป็นสิริมงคลเรื่องของวัดของพระเครื่อง และอื่นๆ ชมแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มครับ วันนี้ภาพที่ท่านเห็นนี่ก็คือพระกริ่งครับ พระกริ่งเนื้อนวโลหะพิเศษครับแม่ สวยงามชื่นใจมากนะครับ เป็นรุ่นที่ระลึก เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ พระเทพวิมลโมลี วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานครครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระกริ่งที่มีความงดงามและ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆ เข้มขลังมากๆนะครับ เข้มขลังมากๆทีเดียว หลวงปู่หมุนทิตสีโล พระเกจิ อาจารย์ผู้มีวิทยาคม เมตตา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เรียกว่าขึ้นชื่อว่าหลวงปู่หมุนแล้วหนึ่งบ่มีสองแน่นอน นี่คือพระกริ่งที่มีความงดงามศักดิ์สิทธิ์และพิธี พุทธาภิเษกถ้าผ่านพิธีที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแล้วต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอด นอกจาก หลวงปู่หมุน ทิตาสีโลได้พุทธาภิเษกปลุกเสกแล้วยังมีพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิทยาคมอีกมากมายหลายรูป แน่นอนนะครับ ผมก็ มาธุระที่พันทิพย์บางกะปิครับ ขึ้นมาเห็นภาพหลวงปู่หมุนก็ยกมือไหว้เข้าไป ดูใกล้ๆไปชมพระเครื่องได้พบกับน้องเขาชื่อน้องไทยนะชื่อไทย นะครับ ก็นิสัยดีมากก็ นี่แหละครับ ได้ชมพระ ได้ สนทนากันเรื่องราวของบารมีหลวงปู่หมุน ทิตสีโลครับ ผมเองนั้นก็มีประสบการณ์มากพอสมควร นะครับ จดจำได้ด้วยความซึ้งใจกับบารมีหลวงปู่ท่านนะครับ นำภาพมาฝาก นะครับ หลายท่านมีแล้วต้องบอกว่าสุดยอดเป็นสิริมงคลโชคดี สมความปรารถนาแน่ๆนะครับ หลายท่านยังไม่มีลองแวะไปดูนะครับ ลองแวะไปดูที่พันทิพย์บางกะปิครับ ร้านน้องไทย ข้างบนครับ ข้างบนครับ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ศูนย์พระเครื่อง ถามใครใครก็รู้จักครับ ร้านน้องไทย นะครับ ผมก็ ดีใจครับดีใจนะครับผมนำมาฝากทุกท่านผมเองก็คิดว่าเป็นภาพพระกริ่งที่ ผมอยู่ในช่วงนั้นนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่วัดสุทัศน์ด้วยนะครับ ก็นับเป็นสิ่งมงคล นะครับ เชิญชวนครับไปชมพระเครื่องกันมีหลากหลายหลายร้านแล้วมี วัน ที่เป็นตลาดนัดพระเครื่องด้วยนะครับสุดยอดทุกท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองครับคุยกันอย่างพี่อย่างน้องอย่าง เพื่อนสนิทมิตรสหายสบายใจมากๆครับ มีครบทุกอย่างทุกพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ครับ ก็ขออนุญาตโฆษณาให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามาทีไรก็ประทับใจทุกครั้งนำภาพมาฝากครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยท่านใดยังไม่มีลองไปหาดูนะครับไปหาดูนะครับวันนี้ฝากไว้ฝากไว้ของขอบารมีนะครับ พระกิ่ง นะครับพระเทพพิมลโมลี วัดสุทัศน์เทพวรารามพุทธาภิเษกโดยหลวงปู่หมุนทิตะสิโลประทานสิริมงคลให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาเฮงเฮง ทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ